Sign in Buddha's palm สิบ หมัดเดียว ข้าเป็นใครน่ะหรือ ซูฉินมองไปที่เจินซิ่งแล้วกล่าวออกอย่างไม่ได้คิดอะไรมาก ข้าก็คือเจินกวนแห่งลานจิปาถะอย่างไรเล่า เจ้าจำข้ามิได้หรอกหรือ เป็นไปไม่ได้ เจินซิ่งจ้องไปที่ซูฉินอย่างระแวดระวัง เจินกวนเป็นแค่พระกวาดลานของวัดเส้าหลิน ความแข็งแกร่งนั้นเรียกว่าต่ำมาก แต่เจ้า เจินซิ่งต้องการจะเอ่ยถามคำต่อไป แต่ความรู้สึกถึงวิกฤตเกิดขึ้นในใจเขาอย่างรุนแรง มันกระตุ้นเตือนให้เขาหนีไป วิ่ง วิ่ง ไม่งั้นตายแน่ เจินซิ่งรู้ดีว่าเป็นจิตมารที่ฝังรากอยู่ในใจเขาเอ่ยเตือน เมื่อครู่ ใช่เจ้าหรือไม่ที่โจมตีข้า เจินซิ่งพยายามทำตัวให้สงบลงอย่างเต็มที่และถามออกไป ถ้าสิ่งที่เจ้ากำลังกล่าวถึงคือใบไม้ระก็นั่นน่ะข้าทำเอง ซูชินยอมรับอย่างไม่มีปิดบัง เมื่อได้ฟังคำเหล่านั้น เจินซิ่งไม่สามารถทำใจเชื่อได้ลง เขารู้ว่ามีแค่ตัวตนระดับชั้นที่หนึ่งเท่านั้นเป็นอย่างน้อยถึงจะสามารถฆ่าเขาได้ด้วยใบไม้นั่น ย้ำอีกครั้ง ยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งเชียวนะ ทั่วทั้งยุทธภพ มีคนเหล่านั้นเพียงหยิบมือเดียว คนเหล่านั้นเป็นพลังอันไร้เปรียบ วัดเส้าหลินมีภูมิหลังที่ลึกซึ้งและไม่อาจประเมินวัดได้ ถ้าจะมียอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งซ่อนตัวอยู่อย่างลับๆจริงๆ เจินซิ่งย่อมจะโกรธเกรี้ยวแต่มันก็พอรับได้อยู่ แต่ซูฉิน ซูฉินมันจะสามารถเป็นยอดปรมาจารย์ชนชั้นที่หนึ่งได้ยังไง มันอายุสักกี่ปีกันเชียว มันจะเป็นยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งได้ยังไง แม้แต่ตัวเจินซิ่งเองถ้าปราศจากมรดกตกทอดจากมารพุทธะ ไม่มีจิตมารเพื่อเปลี่ยนแปลงร่างกาย อย่างมากเขาก็อยู่แค่ที่ระดับชั้นที่เจ็ด แล้วนี่ยังต้องขึ้นอยู่กับการที่ได้รับทรัพยากรจากวัดเส้าหลินอย่างต่อเนื่องด้วยนะ แต่ตอนนี้มีคนมาบอกเขาว่าใครบางคนที่อายุพอๆกับเขากลายเป็นยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว แถมคนคนนั้นยังเป็นแค่พระกวาดลานที่ไม่มีอะไรโดดเด่นอีกงั้นหรือ เจินซิ่งจะยอมรับความห่างชั้นนี้ได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เจินซิ่งพึมพำอยู่กับตนเอง พลังมารในร่างของเขาถูกปลดปล่อยออกมา การเป็นผู้สืบทอดของมารพุทธนั้นเดิมทีก็เป็นเหมือนผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่สร้างมาอย่างลวกๆ ทุกคนต้องอาศัยจิตมารเพื่อปรับสภาพร่างกายและพยายามอย่างยากลำบากเพื่อที่จะเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงพลังของตนเอง แต่ในตอนนี้ เมื่อได้ถูกกระตุ้นเตือนด้วยเรื่องราวแท้จริงในโลกภายนอกแบบนี้ เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่งเมื่อได้รู้ความเป็นไปของโลก นี่ ถ้าแกแค่อยากจะหลบหนีออกจากวัดเส้าหลิน ข้าจะไม่ใส่ใจแกเลย ไม่ว่าจะเป็นมารพุทธหรือองค์ยูไล มันจะมีอะไรมาเกี่ยวข้องกับข้าเล่า ก็แค่พระกวาดลานใช่ไหมล่ะ ซูชินถอนหายใจออก น้ำเสียงของเขาเริ่มถูกกดต่ำลงเรื่อยๆ แต่ทำไมแกจะต้องมาทำลายวัดเส้าหลินด้วย ถ้าวัดเส้าหลินถูกทำลายลง ข้าจะไปกวาดพื้นได้ที่ไหนอีก ใบหน้าของซูชินเริ่มจะสงบอารมณ์ไว้ไม่ไหว ในที่สุดเขาก็ค้นพบสถานที่ที่ประหนึ่งขุมทรัพย์ให้เขาได้ลงชื่อรับของรางวัลแบบวัดเส้าหลินแห่งนี้ ดังนั้นเขาจะปล่อยให้มันถูกทำลายลงได้อย่างไร กวาดกวาดพื้นงั้นหรือ เจินซิ่งดูเหมือนจะสับสนและหยุดการตอบสนองใดๆไปนานพอตัว ตอนนี้เขาคิดมากถึงขนาดว่าบางที่ซูชินอาจจะเป็นยอดอัจฉริยะที่ถูกวัดเส้าหลินฝึกฝนอย่างลับๆ เพราะทางวัดอาจจะกลัวว่าโลกภายนอกจะอิจฉาที่มีศิษย์อัจฉริยะแบบนี้ พวกเขาจึงจงใจวางซูชินไว้ในตำแหน่งพระกวาดลานสังกัดลานจิปาถะ ถึงแม้ว่านี่ดูจะยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมซูชินจึงได้เป็นยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งได้ด้วยอายุเท่านี้ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เจินซิ่งรู้สึกดีขึ้นหน่อย แต่เมื่อกี้ฟังจากคำพูดของซูชินแล้ว เขาดูเหมือนแค่พระกวาดลานสุดๆไปเลยไม่ใช่หรือ เหตุผลที่ทำไมเขาจึงถูกโจมตีโดยเจ้าหมอนี่เพราะเขาต้องการจะทำลายวัดเส้าหลินและทำลายสถานที่ปัดกวาดเช็ดถูของหมอนี่งั้นหรือ เจินซิ่งรู้สึกถึงรสชาติหวานในลำคอ แทบจะกระอักเลือดออกมา แกจะดูหมิ่นข้าเกินไปแล้ว ดวงตาของมันแดงก่ำ พลังมารไร้สิ้นสุดถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง ปกคลุมไปทุกทิศทาง พลังมารสีดำเข้มข้นราวกับเป็นตาข่ายล้อมจับที่ไร้ทางหนี คุมขังซูชินไว้ภายใน ข้าไม่เชื่อ ข้าไม่เชื่อว่าแกจะเป็นยอดปรมาจารย์เด็ดขาด ด้านหลังของเจินซิ่งมารพุทธครึ่งดำครึ่งทองเปล่งแสงออกมา เจินซิ่งรู้ดีอยู่แก่ใจว่าถ้าซูฉินเป็นยอดปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งที่โจมตีเขาในวัดจริงๆ ต่อให้เขาวิ่งหนีไปสุดขอบโลก ยังไงเขาก็ไม่รอดพ้นความตาย แต่ถ้าซูฉินไม่ใช่ปรมาจารย์ระดับชั้นที่หนึ่งแล้วละก็ มันจะต้องตายลงด้วยความโกรธเกรี้ยวของเขา ฟู พลังมารอันน่าสยดสยองสั่นสะเทือนขวัญผู้คน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ